แม่เจ้า
ไหนท่านพลังงานจังหวัดมาแล้วเหรอ เอาเชิญครับเชิญด้านหน้าพลังงานจังหวัดเดี๋ยวผมเอากระทะให้
ผมรักคุณเรารักทุกคน
เสียงปรบมือเป็นแรงใจ
I love you นะคะเรารักทุกคน
ขออนุญาตทุกท่านนะคะที่ไม่ใช่เครื่องแบบนะคะกรุณาถอดหมวกด้วยนะคะ
ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปขึ้นตามจังหวัดการจัดงานดำนาปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขจำนวนทั้งสิ้นห้าร้อยคนประกอบด้วยข้าราชการในจังหวัดลำปาง โดยเริ่มตั้งแต่สัปดาห์คนลำปางฮักกันแต่หนา
การโครงการ ดำนาปองดองสมานฉันท์ของชาวนาซึ่งเราจะมีการดำนาปองดองสมานฉันท์ในวันนี้ ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดลงมานั้น การทำนาได้เปลี่ยนไปมาก จากกิจกรรมที่เราเคยลงแขกวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการฟังธรรมเข้าวัดเข้าวานะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆดังกล่าวนั้นของไทยกลับคืนมา รวมทั้งการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ที่รองรับเป็นเสมือนหนึ่งว่าได้มีการดำลงไปในนาแล้วนะครับกราบเรียนเชิญท่านนะครับ
นั่นน่ะคนสีเหลืองนะไปยัง การมาถ่ายทากันเดี๋ยวแม่จะหลงอยู่เลย เราผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกนะครับอันนี้ก็เป็น ครับเป็นเป็นแบบเองเลยนี่ทหารทำได้ทุกอย่างเห็นไหม อ่าดูได้อำเลย อันนั้นถ้าจะเป็นตัวผู้ลูกมันมันหนี ถ้าตัวแม่มันจะออกซะมันกลัว ได้มาครับลูกฟูนี่นะ ฮะ เขาขอไปเลี้ยงเห็นห้าคน ทำไมนี่ไปแล้วแต่ว่าใครจะได้ต่อนะ ไปลุยแทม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 เอาเปิดขึ้นแดงเปิดทางคนขึ้นนะเปิดขึ้นเปิดทางขึ้นนะไปเอาคนละใครจะได้ก่อนเนาะเอาใครจะได้